ตึ้ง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  ปัญญาครับผม
โดนแล้วแหละโดนแล้วแหละอุ๊ยกระโดด โอ้ตัวทองกันกระสุนโอ้โห
นี่ พี่มีตัวทองกับน้องเอาดีของดีนะรอบเนี้ย
งูล็อกเอามั้ง
เครื่องขาดสองเครื่องเลย แย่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 นี่แย่อาขาดหนึ่งเครื่องอ่ะครบพอดี
โหย
เดินไหนวะเนี่ย
เออเกิดใกล้บ้านใหญ่ที่มีชิงช้า
บูชายัน
นั่งชิงช้าแป๊บหนึ่งได้ไหม
ขอบคุณครับ
เออแอนค่ะแอนอยู่ไอตรงที่ว่ามันมีห้องวีแต่ว่าไม่รู้ห้องวีไหนนะ
โอเค โอเคอยู่ตรงนี้แหละ
มีปืนด้วย
อยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้เฉยเฮ้ยอ๋อตกใจลัคกี้กาย
หืม
ก็ว่าทำไมเฮ้ยได้ฟู
ห้องวีอยู่สองชั้นค่ะ ห้องวีอยู่ตรงที่หนูปั่น
โอเครับทราบเดี๋ยวจอยปั่นให้เองครับ
เฮ้ยหัวใจเต้นแรง
จอยจะปั่นให้แบบยาวๆเลยครับพี่ครับ
เจอแอนครับแอนไล่ผมต่อนะ อยู่ตรงบูชายัน
โอเค อยู่ที่รอบกองไฟ
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ
แค่หัวใจเต้นแรงนะคุณอิง
อ๋อใช่ใช่โอเค
เออ แค่นั้นเอง
ถ้าใจเรานิ่งอ่ะ ไว้เขาไปตีจอยผมแล้ว
แต่เรานิ่งเราทำได้อยู่แล้ว
ก็
เขาไปตีจอยผม ไม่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 เขาหลงเขาหลงเขาหลง
น่ารัก skin น่ารัก skin น่ารัก
ยังอยู่กับผมนะครับ สุดท้ายเราก็เจอกัน
ใช่ไหม ตึ้ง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  ปัญญาครับผม
โดนแล้วแหละโดนแล้วแหละอุ๊ยกระโดด โอ้ตัวทองกันกระสุนโอ้โห
นี่ พี่มีตัวทองกับน้องเอาดีของดี
ตัวทองกันกระสุน
ของดีของดีของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
คุณค่ะตรงนี้ห้องวีนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมออกให้
ตามผมปั่นอยู่ผมก็เลยรีบบอก
จะได้ไม่ต้องเข้ามา
ใช่
ไม่ ไม่
แผนสูง
ไม่
เฮ้ยปั่นแตกแย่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 
เรียบร้อยแอะ
ได้โยได้โย ได้โยได้โย
เอา perk sprint มาไม่ได้เอาไฟวินมา เสียใจ
เดี๋ยวเข้าให้ก็ได้อ๋อเมอร์เมอร์เข้าละโอเค
โอเคครับ แล้วเขาไปตีจอยผม
เดี๋ยวซ้ำเครื่องมือให้
ไปตีคนไร้ทางสู้อะ
ทำไมคุณไม่เก็บจ่อยไว้ให้ผม
<laughs> ขอบคุณครับวิ่งแล้วขึ้นสองชั้น อุ้ยไม่ทันแล้วแหละ ไม่ทันแล้วแหละโดนแล้วแหละ
น้องอิงเข้าเครื่องยัง
เข้าเครื่องนะครับ
อ่า ขอบแมป ขอบแมป ขอบแมปเราผมอยู่
เครื่องนี้เก้าเก้าไว้ก็ได้นะเนี่ยเรา <coughs> เดี๋ยวนะอีฟช่วยอีกรอบนะแต่ว่ารอเปลี่ยนเฟสนิดนึง ไปรอช่วยไปรอช่วยแต่รอเปลี่ยนเฟสนิดนึงนะ
เปลี่ยน skill ครับ
ประตูเหรอ
เครื่องพี่เก้าเก้า
แป๊บนึงนะพี่เบิร์ด
อิงปั่นเลยปั่นเลย
นะครับ
มาครับผมมา อ้าวประตูอยู่นี่นี่หว่าเดินไปไหนวะ
สวยครับ ว้า
เฮ้ย
อ๋อ
กดหัวได้ไหมผมอยากได้กดหัว
กดหัวได้ไหมกดหัวได้ไหมกดหัวได้ไหมกดหัวกดหัว
กดหัวเร็วอึดอึดอึด
กดเลยกดเลยกดเลย
สวยครับกดไว้ โดนตีก็กดได้ครับกดต่อกดต่อ
กดเลยรถตีไม่เป็นไรกดต่อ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 
โอเคเตรียมตูมนะครับ
อีกจุดเลย
ตูมทันไหมตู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 มอู้กี้เกือบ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 
เอ้ย ขอโทษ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 
ได้ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สปรินอยู่
ทัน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 ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
หลบแมว
หายอยู
เฮ้ย่กระโดดเรียบร้อย ลองนะเขาเปลี่ยน skill แล้วไม่แน่ใจว่าจะเป็น tele
ประตูตรงนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
tele ครับ
สามทีสามทีสามทีนึง
<laughs> รอด
สวย
เฮ้ย
ว้าว ชื่อพี่เปลี่ยนเหรออ๋อใช่ครับพี่เอาไอดีน้องนิงมาเล่นครับ มาแล้ว
บนโรงพยาบาลครับ
เกิด
เอายาว
เกิดหน้าประตูเอ้ย อ๋อพี่เบิร์ดนึกว่าโจเซฟ
เฮ้ย ผมเหมือนโจเซฟขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นไปนึกว่าเป็นกล้องอย่างเงี้ย
อ๋อทำไมคุณจะบูลลี่ว่าผมตัวเตี้ยเหรอ
หรอ
<laughs>
หรอพี่
คุณบูลลี่วะ ทำไมคุณเป็นคนขี้บูลลี่อย่างนี้ครับ
ไม่ได้บูลลี่ ติดมาจากพี่เบิร์ดครับ
แงนเอ้ย ต้องแบนแล้วไหม
แบนใคร
แบนอินซี่ดิโอ้โห
แบนใคร โอ้โหโคตรน้อยตัวอะไรอ่ะอ๋อปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
หมึกย่างพี่เบิร์ด
แมวส้มไม่ว่าจะได้ตัวอะไรก็โดนคนแรกว่ะ กำลังอยากกินหมึกย่างพอดีเลยเออกำลังอยากกินหมึกย่างพอดีเลย
หมึกย่างพี่เบิร์ด อยากกินหมึกบดอ่ะ
เยอะ โอ้ โอ้ เข้าโรงพยาบาลเล่นง่ายกว่า
เข้ามาเลยนะครับ
โล่งๆ
เข้าได้นะเข้าได้นะ
เล่นยาก หมดละมั้งปอกแขนแล้วนะ เปลี่ยนเป็นหรือเปล่าโรงพยาบาลอ่ะ
อืมเดี๋ยวผมดูให้ ไม่ครับไม่เป็น เดี๋ยวผมช่วยก็ได้นะ
นะครับ
ได้ครับ ได้ครับที่แปลว่า เขาตามทำไมนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่โอ้
โอ
อย่าไป สา
้
my god
บเขาแล้วคุณอิง
ผมกดแล้วกดแบบกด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 อย่างนี้เลย
คุณต้องยิกกว่านั้น
โอ้โห
เครื่องไม่ทันนะรอบเนี้ย
นิวล็อกแล้วมั้ง
เครื่องขาดสองเครื่องเลย แย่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 นี่แย่อาขาดหนึ่งเครื่องอ่ะครบพอดี
อุ้ยโดนหนวดพอดี
อย่าเพิ่งล้มนะ Phoopa อย่าอย่าเจ็บนะ
ครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่เจ็บ ผมเข้าอีกรอบก็ได้นะถ้ามันจำเป็น
อืม
แต่เครื่องจะทันหรือเปล่านั่นอีกเรื่อง
ใช่
โอ้ได้ลูกลับบี้อ่ะไม่ใช่น้ำหอมอ่ะ
วางหน้าโรงพยาบาล
ต้องลองปิ่มเลยอ่ะต้องลองปิ่มเลย
คุณวิ่งชนเลยคุณ Phoopa
รอปิ่มหัวรอปิ่ม
ค่ะ
โอ๊
หัว
ย
อิงโดนไล่แล้ว มันไล่ไม่สุดหรอกอิงมัน ปั่นชาโคตร
ไม่ไม่น่าทันครับไม่น่า
โอ้
ไปเลยไปเลยยังไงก็ต้องช่วยแล้วแหละ พยายามใช้ชีวิตให้ ให้ยาวนาน
โอ๊ย
วิ่งไปยาวๆ
โอ๊ย
เดี๋ยวช่วยให้
จงใช้ชีวิต
เมอร์เซนหลบไปก่อนเมอร์เซนเมอร์เซนหลบไปก่อน
บิงครับเก็บงาน
ไม่ทันอะไรเครื่องอะ
หนวดเลิกขึ้นกี่โมง
ต้องออกก่อนนะ
ใช่ครับออกจากตรงนี้ครับ
อิงพ่อแม่เหรอ
ใช่ครับ ได้หนูไหมอ่ะ
เหมือนจะมา
ไม่นะเขาเดินไปในโรงพยาบาล
หาผมหาผมหาผม
โอเค
โคล่าอยู่ใกล้ฉันปั่นต่อได้ครับ
กำลังไปกำลังไป
เข้าโรงพยาบาลนะ เอาพังไม้นะ
เล่นเลยเล่นเลย ตึ๊ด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 
เครื่องเก้าเก้าครับ
ตัดสินใจเลยครับเขาไม่เอาผมแล้ว
เขาเอาผมค่ะ
อ้าว แล้วผมอยู่กับคุณครับ
<laughs>
เอ้ยขอโทษ
วงแตก
ไล่ฟรีไล่ฟรีไล่ฟรี แม่งเอ้ยเมื่อกี้น่าใช้ไฟวิว
อุ้ย บ้านเล็กพี่เบิร์ด
อือฮึ
เทเลมา
เดินใกล้พี่ บ้านเล็กเปิดยัง
ทันไหมทันทันไหมบ้านเล็กเปิดแล้ว
โอเคกำลัง
แต่เขายึกยื้อเขายึกยื้อผมกลัวจะมีคนไปช่วย
ทำไมมีคนแบบ
จ่อยไงจ่อยสองจ่อย
ทำไมมีจ่อยหลายตัวจังเลยอ่ะใช่จ่อยปะจ่อยสองตัว
เอ้ามีลัคกี้ด้วยไง
มีลัคกี้กายลัคกี้กายเปิดได้
นึกว่าจ่อย ลัคกี้กายถือแท็บเล็ตอยู่นะ
อ๋อ
ลัคกี้กายถือแท็บเล็ต <sighs>
<sighs>